สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็ม วันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรกของภาคเรียนที่สอง วันนี้อากาศดีมากเลย เหมาะแก่การเรียนสุดๆ เอ๊ะ นี่มันกลิ่นขยะนี่นะ เฮ้อต้องถึงมือเราอีกแล้วสินะ
ปวดท้องว่ะ
ใครเปิดแอร์ทิ้งไว้เนี่ย
โอ้ย ปวดท้อง โอ้ย ทำไมวันนี้มันร้อนจังวะ โอ้ยขี้ก็ไม่ออกอีกโอ้ย โอ้ยทำไมวันนี้มันร้อนจังวะ
ร้อนอะไรมึงเพิ่งไปขี้มาไอ้สัตว์เขาหน้ากันหนาวชิบหายเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
มึงทำอะไรอ่ะ
ปิดแอร์ไง
เอ้าปิดทำไมอะ
เอ้าไม่เห็นเพื่อนคนอื่นหรอว่าเขาหนาวกันอยู่ ตัง หาอะไร
หาปากกาไม่รู้ว่าไม่หายไปไหน
เฮ้ยทิ้งมาทำไมเนี่ยมันรกโอ้ย
ทำไม เดี๋ยวแม่บ้านก็มาเก็บค่าเทอมกูก็จ่ายแล้ว
โอ้โห เฮ้ยหาเจอแล้วเก็บด้วยนะ
เออ
รกเลยรก
เออว่ะกูเก็บไว้นี่นี่ว่ะ เจอกันเพื่อนกูจะต้องรีบไปเรียนแล้ว
โอเค ฮะเฮ้ยเดี๋ยวตัง เฮ้ยกลับมาเก็บก่อน เอา โอ้ยหิวจริงๆหิวจริงๆโอเคโอเคไปเรื่อยเลยนะเฮ้ยหิวละ
ไปเอ็มล้างมือก่อน
แบงค์เปิดน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่เยอะหรอกบ้านเราก็เปิดอย่างนี้แหละ
แต่เงี้ยเปลืองนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังปิดน้ำไม่สนิทเลยแบงค์
งั้นสนิทก็ปิดให้หน่อยสิ
ไอ้อิ่มจริงๆแบงค์อย่าลืมเก็บจานกับขวดน้ำด้วยนะ
เนี่ย
มันรก
เอ็มพูดแบบนี้แหละโคตรเวอร์เลยเดี๋ยวก็มีแม่บ้านมาเก็บให้
ก็เพราะคนเราคิดแบบนี้ไงขยะถึงเต็มโลกเนี่ย
ถ้าขยันมากก็เก็บให้หน่อยสิเราไปห้องน้ำละ
เอา มันเปลือง มันเปลือง ลก
เฮ้ย พวกมึงโดนไอ้เอ็มมันกวนปะวะ กูโดนแม่งปิดไฟห้องน้ำใส่
กูก็โดนกูทิ้งขยะมันยัดของกูมาคืนเหมือนเดิม
เราก็โดนเหมือนกันเราล้างมืออยู่ก็มาปิดน้ำเรา
เอ้ามันทำไปทำไมวะ
ไม่รู้ดิ เฮ้ยนั่นไงมันมาแล้วถามมันไหม
เอ็มเมื่อวานมึงทำแบบนั้นไปกับพวกกูทำเหี้ยอะไรวะ
เออ โอเคโอเค ฟังเรานะ แบงค์เราเคยบอกหลายรอบแล้ว ว่าน้ำ3%ของโลก บางส่วนเขาไว้ใช้ดื่ม แต่นายกลับเอาไปใช้เปลืองแบบนี้ รู้ไหม ถ้าน้ำหมดโลกจะเป็นยังไง ส่วนนายตัง โลกที่มีแต่ขยะแบบนี้ก็เพราะมีแต่คนแบบนายที่ทิ้งขยะไม่ลงถังทั้งที่มีถังขยะให้ทิ้ง ส่วนนายไอ้ นายเข้าห้องน้ำไปเข้าไปคนเดียว แต่นายเปิดไฟในห้องน้ำทุกห้อง ขอโทษนะ นายไม่ได้เข้าไปกับเพื่อนหรือครอบครัวเลย นายจะเปิดไฟทำห่าอะไรฮะ
มึงรักโลกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึงคิดว่ามึงเป็นฮีโร่เหรอะหล่อเท่มากมั้งไอ้เหี้ย
เออ
ก็เพราะมีคนแบบพวกนายไง โลกถึงไม่เป็นยูโทเปีย
ยูโทปงยูโทเปียอะไรวะไร้สาระว่ะ
กูว่างั้นแหละ
ไปเถอะปะ
มึงบ้าเปล่าวะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวกลับมาก่อน สิ่งที่พวกนายทำลงไปอ่ะ จะย้อนกลับมาหาตัวพวกนายเอง เฮ้ย กลับมาก่อน